สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนเกี่ยวกับเอกสารนะคะสำหรับการขายฝากที่ดินเปล่านะ มีบางคำถามนะถ้าหนูขายฝากสนามกอล์ฟอะขายฝากโรงแรมรีสอร์ทอย่างนี้ล่ะ เหมือนกันเหมือนกันเอกสารแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นพวกรีสอร์ทสร้างเองอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะต่างกันแค่ค่าใช้จ่ายวันโอนเนาะแล้วเดี๋ยวทางทีมงาน ถ้าเกิดทรัพย์ของคุณเนี่ยผ่านการอนุมัติใช่ไหมคะ ทางทีมงานเขาก็จะต้องขอพวกแบบก่อสร้าง หรือว่าเอกสารยิบย่อยอะไรก็แล้วแต่แหละที่สำหรับการคิดค่าใช้จ่ายวันโอน ก็คือคิดราคาประเมินสิ่งปลูกสร้างอะเนาะ คราวนี้ยกตัวอย่างที่ดินเปล่าตลอดเลย เพราะว่าชอบทำงานง่าย work on ที่ดินเปล่าเนี่ยทำงานกับที่ดินเปล่ามันง่ายมาก เพราะว่าไม่ต้องคำนวณสิ่งปลูกสร้าง ไม่ต้องคำนวณค่าเสื่อมอะไรเลย แล้วก็พิจารณาง่ายนายทุนอนุมัติเร็วนะคะ เอกสารที่เราต้องการหลักๆเลยแค่สามข้อ บางคนเห็นแบบอุ้ยสิบเอ็ดข้อเยอะอะไม่ส่งยีนี่ดีกว่า วุ่นวายมากเลย อ่านก่อนใจเย็นๆ อ่านนิดนึงนะคะ ขอแค่สามข้อมาก่อน อ่ะ เดี๋ยวเขียนดีกว่า ไรสกินนะข้อหนึ่ง สำเนาเอกสารสิทธิ์ เพื่ออะไร เพื่อได้รู้ว่าคุณเป็นโฉนดหรือนสสามหรือเปล่า หรือนสสามกอ่ะ ถ้าคุณเอานสสามมา เราก็ไม่รับเลยไง ไม่รับตั้งแต่แรกจะได้ไม่ต้องไปกันต่อเนาะ แต่ถ้าคุณมีโฉนดหรือนสสามกไก่ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะอ่ะสอง ภาพถ่ายดาวเทียมจำเป็นมาก แต่ถ้าคุณมีโฉนดคุณมั่นใจอยู่แล้วแหละ หาได้ไม่ยากเลย ภาพถ่ายดาวเทียม ถ้าหาไม่ได้จริงๆบอกเรา เดี๋ยวทีมงานจัดการให้นะคะ นสสามกอาจต้องช่วยเรานิดนึงนะ เข้า Google Map หรือไปยืนหน้าที่ ไปยืนหน้าที่ดินที่คุณจะขายฝากแหละ แล้วก็กดแชร์ location ในไลน์ส่งมาเนาะ แล้วเดี๋ยวเราดูให้ว่าที่ที่คุณส่งมาเนี่ย หน้าตาแปลนมันตรงกับที่ระบุในนสสามกไก่หรือเปล่านะคะ อันที่สาม ภาพถ่ายรูปถ่ายสภาพที่ดิน ดินเป็นยังไง ร่วนซุย ดินทราย หรือว่าดินแบบไหนนะ ภาพถนน ภาพสิ่งปลูกสร้างและสิ่งแวดล้อมเป็นยังไง ประมาณนี้ สามข้อนี้พอค่ะ ส่งมานะ เบื้องต้น เดี๋ยวก่อน ระวัง เห็นไหมคะ สามไม่ได้ขีดเส้นใต้ทำตัวหนา แปลว่ายังไม่จำเป็น แต่ถ้ามีก็ดี ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรไอ้ที่สาขีดเส้นใต้ทำตัวหนาเนี่ย ต้องส่ง ต้องส่งมาพร้อมกับอะไร พร้อมกับแบบฟอร์มนะคะ แบบฟอร์มสำหรับส่งงานขายฝาก เดี๋ยวคลิปถัดไปสาจะบอกว่าแบบฟอร์มเนี่ยกรอกอะไรบ้างหน้าตาเป็นยังไง นิดเดียวเอง เสียเวลากรอกแค่นิดเดียว แล้วก็ส่งงานง่ายมากเลย เราจะไม่ส่งพายุโฉนดนะคะ ย้ำอีกครั้งนะ เราจะไม่ส่งงานแบบส่งพายุโฉนดนะ พายุโฉนดคืออะไร ตัวอย่างเช่นที่ดินแปลงนี้มี สามสิบ โฉนด บวกกับอีก สามสิบแปด นสสามก อ่ะ คุณก็ถ่ายรูปเลย พรึบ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  แล้วก็กระหน่ำส่งไลน์มาให้สา อือหือ รูดห้าหกทีแล้วยังไม่หมดเลย แล้วสาจะรู้ไหมว่าเฮ้ยไอ้หกสิบกว่ากระดาษใบเนี้ยมันรวมกันแล้วมันเป็นทั้งหมดที่ดินกี่ไร่ แล้วบางที ก็ดันไม่ต่อกันอีก หมายถึงเข้าใจไหมแบบมันไม่ใช่ที่ดินผืนเดียวกันอะ เออ เดี๋ยวนสสามแผ่นที่สองไปอยู่กระหย่อมนู้น โฉนดก็คือลงมาอีกถัดมามีที่ดินชาวบ้านขั้นกลางอยู่ คือมันไม่ใช่ที่ดินผืนเดียวกันอะแต่คุณพยายามจะแบบว่าเอาหลายๆหย่อมมาบวกกันแล้วให้ได้เท่ากับราคาที่คุณต้องการ จะเป็นในกรณีที่ทรัพย์ใหญ่ๆอะมูลค่าประมาณ ห้าสิบ ล้านขึ้นไปอย่างเงี้ย โดนบ่อยมาก ดังนั้นอย่าหาว่าเรื่องมากเลยนะ ว่าทำไมต้องเขียนฟอร์มเขียนอะไรเนี่ยที่ส่งนายทุนคนอื่นเขาว่าไม่เห็นต้องเขียนเลยเขาก็ไปจัดการกันเอง ถามย้ำกลับไปอีกทีนึงเวลาคุณส่งพายุโฉนดเยอะๆแบบเนี้ย ส่งทางไลน์ด้วยนะ ไม่ใช่ส่งแบบเป็นมันเป็นเอกสารเปิดดูง่ายๆแล้วเข้าใจนะ ส่งไลน์แบบเนี้ย เขาอนุมัติคุณกี่ราย สาค่อนข้างมั่นใจเลย ถ้าคุณไม่มีคำอธิบายที่แบบว่าให้เขาเข้าใจนะโอ้โหเขาแทบไม่เปิดอ่านไม่พิจารณาต่อเลยอะเนาะเพราะฉะนั้นช่วยสานิดนึงนะคะ เราจะไม่กระหน่ำส่งพายุโฉนดก่อนนะ ขอให้มีใบปะหน้ามาก่อน แล้วเดี๋ยวโฉนดเนี่ยค่อยๆ ส่งมานะ ไม่ใช่แบบโยนโฉนดมาปุ้ม แล้วก็รูปถ่ายสเปะสปะปนกันอันไหนมาก่อนมาหลังอันเนี้ยไม่รู้โยนมาไอ้อันนี้พูดจาก inner ไงโดนไง <laughs> โดนมา <laughs> พูดตรงๆเห็นก็ท้อแล้วอะไม่อยากไปไล่แล้วอะเพราะงานอื่นมันก็มีอยู่ไงเออ แบบเนี้ยแบบเนี้ยถ้ากรอกมาก่อนมันก็จะช่วยให้สาทำงานง่าย กรอกอะไรกรอกอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะ อ่า หนังสือรับรองราคาประเมินที่ดินถ้ามี ส่วนใหญ่จะเป็นในเคสที่เป็นนสสามกนะคะ เพราะว่าเราค่อนข้างจะหาราคาประเมินของกรมที่ดินบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยในเว็บไซต์ค่อนข้างยากนะ เพราะฉะนั้นถ้ามีหนังสือรับรองราคาประเมิน เจ้าของที่อาจจะเคยไปขอไว้ที่กรมที่ดินอย่างเงี้ย ถ่ายรูปส่งมาให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ลงถัดจากนี้ค่ะ ข้อห้าไปถึงข้อสิบเอ็ดเลยเนี่ย คุณยังไม่ต้องส่งมานะ ถ้าเกิดว่าทางทีมงานไม่เรียกขอ ส่วนใหญ่ถ้าที่ดินคุณไม่มีแววว่าจะผ่านการอนุมัติเนี่ยเขาไม่ขออยู่แล้วล่ะเนาะ ข้อห้าถึงข้อสิบเอ็ดนะคะ ในกรณีที่เป็นนิติบุคคลก็อาจจะมีขอเพิ่มเติมก็เป็นสำเนาหนังสือรับรอง แล้วก็สำเนา บัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นนะคะ จะเป็นตัวบอจห้าตัวนี้ ถ้ามีส่งมาประกอบก็ได้เนาะ เพราะว่าบางทีชื่อนิติบุคคลเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เรากำลังคุยอยู่ด้วยเนี่ย คุณเป็นอะไรกับนิติบุคคลนี้ เป็นผู้ถือหุ้นหรือเปล่า หรือเป็นนายหน้าฝั่งติดทรัพย์แล้วไม่ยอมบอกเรา เนาะ อ่ะ บอกเราหน่อย บอกเราหน่อยนะคะ ย้ำอีกทีค่ะ หลักๆนะคะสำเนาเอกสารสิทธิ์ แค่สองตัวเท่านั้นนะโฉนดหรือนสสามกไก่ถ่ายทุกหน้านะคะก็คือทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเพื่ออะไรทำไมต้องถ่ายด้านหลังด้านหลังไม่เห็นมีรูปรูปแปลงที่ดินให้ดูเลยก็จะได้รู้ไงว่าชื่อสุดท้ายใครเป็นเจ้าของ ฉันกำลังคุยกับเจ้าของอยู่หรือเปล่าคะหรือว่าคุยกันในหน้าฝั่งติดทรัพย์ หรือว่าคุณเป็นญาติเป็นอะไรก็ว่าไปเนาะสองภาพถ่ายดาวเทียม หาไม่เป็นไม่เป็นไรถ้าเป็นโฉนดเราช่วยแต่ถ้าเป็นนสสามกไก่ไปยืนแชร์ location ให้เรา นะคะแล้วก็สามรูปถ่ายสภาพที่ดินสภาพถนนสภาพสิ่งปลูกสร้างและสิ่งแวดล้อมรอบๆปัจจุบันนะคะใช้ประกอบการพิจารณา อ่าหมดละเอกสารสำหรับการขายฝากที่ดินเปล่าคร่าวๆเป็นดังนี้ค่ะขอบคุณค่ะ